สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ ว่าใส่ปุ๋ยอะไรดีที่สุดสำหรับการปลูกพริกค่ะ เพราะว่าเราทดลองมาหลายตัวหลายอย่างแล้ว แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราเคยใส่ลงไปนะคะนั่นก็คือปุ๋ยขี้วัวค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าสามารถดูดซับสารอาหารฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ไนโตรเจน ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเอง แล้วก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีค่ะ และยังช่วยบำรุงดิน ปรับสภาพดินทำให้ดินไม่เป็นกรดด้วยนะคะ เพื่อนๆ เหมาะแก่ การอยู่อาศัยของพวกไส้เดือน แล้วก็จุลินทรีย์ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ โดยเฉพาะต้นพริกของเราเนี่ย ต้นพืชพันธุ์ผักทั้งหลายเนี่ยเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีค่ะ เห็นไหมคะว่าใบสวยงามมาก แต่เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสำหรับต้นพันธุ์พริกนะคะ ที่เพื่อนๆเพิ่งเอามาลงบอกนิดนึงเนาะว่าควรจะลงไว้เนี่ยประมาณ 4 สัปดาห์ก่อนถึงค่อยโรยขี้วัวนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำให้รากของต้นพริกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะรากเดินก่อนแข็งแรงแล้วเราถึงจะโรยปุ๋ยลงไปนั่นเองค่ะ นี่นะคะเราโรยไปแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ 4 สัปดาห์ดอกก็มาค่ะ ต้นยังเล็กอยู่เลยแต่รับรองว่ายังไงต้นก็ไม่โทรมค่ะ เพราะว่าเราปลูกทำอย่างนี้มาเป็นประจำนะคะ นี่เห็นไหมรากก็มาแล้วด้วย รอบๆโคนเนี่ยค่ะ เราก็โรยปุ๋ยขี้วัวลงไปนะคะ เห็นไหมคะใบงามกำลังสวยเลย อีกไม่นานเราก็จะได้กินพริกเผ็ดๆเด็ดๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือให้ผลเยอะอะค่ะ นี่เลยรอบๆนะคะ ก็จะเป็นขี้วัวค่ะ ใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นขี้เถ้าเนาะ แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปนิดหน่อยก็เป็นการบำรุงช่วยบำรุงไปในตัว เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะคะ ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าเด็ดสุดแล้วสำหรับการปลูกพริกค่ะ นะคะ เห็นใบไหม ดอกก็มาละค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ